สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงโสวรา เสาโกมุตเลขที่ 32 ห้องจันทร์กระจ่างค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมาอธิบายวิธีการทำโครงงานสร้างศิลป์ของหนูค่ะ
โดยโครงงานสร้างศิลป์ของหนูนะคะ มีชื่อว่า Our Butterfly ค่ะ โดยในแต่ละปีกของผีเสื้อนะคะ ก็จะเป็นสีที่เพื่อนๆชั้นป .6 เนี่ยชอบค่ะ โดยได้มีการสอบถามมาแล้วค่ะ งั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ หนูก็ได้ไปซื้อกระดาษแก้วมาค่ะ มีสีแดง น้ำเงิน ชมพู เขียว เหลือง แล้วก็สีม่วงค่ะ หนูก็ได้นำลวดเหล็กนะคะ มาดัดเป็นรูปทรงของผีเสื้อนะคะ ทั้งหมด 4 อันค่ะ โดยแบ่งเป็นแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีห้องแสงตะวัน แล้วก็จันทร์กระจ่างค่ะ แล้วก็ใช้ห้องละ 2 ปีกค่ะ แล้วหนูก็ใช้คีมดัดเป็นปีกค่ะ หนูตัดกระดาษแก้วนะคะ ใส่ในแต่ละช่องนะคะ แล้วก็ใช้เป็นกาวติดค่ะ พอครบนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หนูก็จะใช้ดินเยื่อกระดาษนะคะ ปั้นเป็นลำตัวของผีเสื้อนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ โดยหนูนะคะได้นำเอาปีกผีเสื้อที่ทำเสร็จไปแล้วเนี่ย ลองกดทับลงไปบนดินนะคะ เพื่อให้ได้รอยแล้วก็สามารถติดได้ง่ายค่ะ แล้วเราก็รอจนดินเยื่อกระดาษแห้งแล้วเราก็ทาสีน้ำตาลเข้มค่ะ แล้วหนูก็จะปักเป็นลวดเหล็กนะคะ เป็นลวดเหล็กไซส์เล็กดังนี้เลยค่ะ โดยตอนที่หนูประกอบเนี่ย หนูก็ใช้เป็นกาวร้อนติดนะคะ เพื่อให้มันแน่นหนามากขึ้นค่ะ โดยฐานที่จะใช้วางนะคะ หนูใช้เป็นแผ่นไม้นะคะ ความยาว 30 คูณ 40 ค่ะ แล้วหนูก็เอาแผ่นไม้เนี่ยมาปกคลุมด้วยหญ้าเทียมค่ะ ก็จะได้เป็นรูปดังนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ หนูก็เอาแผ่นอะคริลิกนะคะมาเชื่อมกันค่ะ
หนูเอาแผ่นอะคริลิกมาเชื่อมกันเป็นแท่นค่ะ นะคะ หนูก็เอาของตกแต่งค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือดอกไม้ค่ะ โดยมีสีขาวกับสีม่วงค่ะ แล้วหนูนะคะก็เอาไฟนะคะมาติดรอบๆฐานค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ งานของหนูก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หนูขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณค่ะ